สนับสนุนโดย สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้าสูตรถูตัว ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ส่งฮอดบ้าน
ขี้คร้านเฮ็ดซื้อดอก อุ๊ย เป็นตาแซ่บแท้นี่ อุ๊ย ต้มไก่ อุ๊ย ผัดกะเพราอันนี้ ไข่เยี่ยวม้า อุ๊ย เป็นตาแซ่บ อุ๊ย ต้มไข่มะตูมอันนี้ บ่เฮ็ดดอกสั่งเอานี่ล่ะ เป็นตาแซ่บคัก อุ๊ย หน้าร้านนี่ก็เปิดใหม่ ว้าย ส้มตำปูปลาร้า โอ้ย ว่ามาน้ำลายไหล โอ้ ร้านนี้เปิดใหม่คัก ตำไข่เยี่ยวม้าเนี่ย ว้าย แซ่บ มันสิบ่อ้วนบ่วะ อ้วนก็อย่ามันดอก
โอ้ หนึ่งข้าวเช้าบ่เจ๊แวะ
เอ้า บ่เบิ่งโมงบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยบ่แล้ว มาแต่โมงเลยเดี๋ยวนี้ ปาดเที่ยงครึ่ง เอามันคือสวยไว้แท้วะ
โอ้ย ตื่นเช้ามาเจ้าสิโอเอได้บ่ แล่นตำหน้าตำหลังหันยังบ่ได้หยังเดี๋ยวนี้
ได้หยังกินล่ะเจ๊แวะ
ยังว่านี่ล่ะ คิดว่าสิอั่นตำบักหุ่ง สิต้มไก่ก็คือว่าขี้คร้านเฮ็ดเด้อเดี๋ยวนี้หันก็เลยว่าสิซื้อร้านเอา
แม่นแม่นแม่นเฮาซื้อร้านเฮาสบายหนึ่งประหยัดเวลาสองก็ซื้อสี่สิบห้าสิบบาทนี่ บ่แพงเด้ เฮาเฮ็ดเอานี่แพงแพง
แม่นข้อยก็ให้สบายเท่าจักมื้อ
เออ
แต่แต่ว่าข้อยเห็นร้านเขาเปิดใหม่นี่ ตำปูปลาร้าเนี่ยโอ้ยว่ามาน้ำลายข้อยไหลเด้อเดี๋ยวนี้หัน
โอ้อยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นน่ะเขาเจ้าเปิดใหม่นั่น
แม่น แม่น
เออซื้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 อมากินนำเลยเด้อ
เหินนะ
เอาอยากคือกันเนาะ
โอ้ยข้อยเลยว่าซื้อไก่ย่างมาเพิ่มอีกจักโตเนาะ
โอ้ร้านไก่ย่างก็อยู่หน้าวัดนั่นดิ สรุปแล้วสิได้หยังกินล่ะเจ๊แว่เขาสิได้ออกไปซื้อ
โอ้ยข้อยเห็นหยังข้อยก็อยากไปเบิดเด้อเดี๋ยวนี้ฮะจะซื้อหยังมาข้อยก็สิ งาบเบิดละ
วันน่ะ โอ้ยเบิ่งเพิ่นเนี่ยไข้ขึ้นไข้ขึ้น ลดลงก็ลดแน่เนาะกินหั่น แล้วสิกินข้างหลายเถาะ
แต่ว่าข้อยก็อึดอัดอยู่ได้ใส่เสื้อผ้าก็ใส่ยากยาก
เออ
คับบ่สุดโตแล้วนี่แต่ว่าน้ำหนักมันขึ้นสามโล
นั่น โอ้ย
<laughs>
เบิ่งเพิ่นกินแน่ งัวน้อยเบิดเป็นตัวก็ยังบ่อิ่มอยู่
น้อย <laughs> มันหิวเนาะก็ปล่อยค่อยแน่จักมื้อ เฮ้ย
ข่อยสิบอกเจ้าเด้อเจแว่คันเจ้ากินข้าวหลายปานนี้ไปหาซื้อโปรตีนและก็อาหารเสริมมากินเด้อ
อืม บ่
ควบคุมน้ำหนักเจ้าของได้ไหม คือจังข่อยกินสองอย่างนี่ลดคู่มื้อมื้อเช้าไปสั่งเบิ่งลดตั้งสองขีดพู้นน่ะ
อีหลีวะ
เอ อย่างแท้เสริมน้ำสาลายแดงเข้าไปบัดนี้ มีแห้งมีแห้ง บ่เมื่อยบ่เพลีย
ค่อยสิใส่สูตรเจ้านี่แหละสันลองมันกันหน้ามือแรงนี่
เชื่อข่อยรับประกันข่อยกินตลอดน้ำหนักข่อยลด
ตกลงมือแรงค่อยเอาอีหลี
เออ
ถ้าค่อยจ่อยค่อยสิเลี้ยงเนื้อย่างเจ้าเลยไอ้ลุย
ว้าย เลี้ยงเนื้อย่าง
เออ หรือจะสิมักบุฟเฟ่ต์บ่ ค่อยสิเลี้ยงเต็มที่เลย
อุ้ย เลี้ยงบุฟเฟ่อีกนะ
เออกินบ่อั้นเนาะ
เฮ้ย เจ้าก็ได้เนาะมันก็บ่ลดตั้งแต่ละเจ้าก็ได้ สรุปแล้วเจ้าเสียจังแน่เนี่ยเขาจะออกไปซื้อ
ไก่ย่างตำบักหุ่งหั่นละ
ไก่ย่างตำบักหุ่ง
เอาลาบเนื้อนำเด้อพ่อใหญ่ฮีโน่แล้วมัก
ลาบ พวนน่ะลาบเนื้อพร้อมบ่แม่นเจ้าของอยากบ่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเอาต้มแซ่บมานำเด้อ
พูดน่ะ